ืมไปว่าแบบกองแหกไว้นิดนึงทนผู้ชมมันตกใจคะ่ะสวัสดีค่ะเจออีกแล้วคะ่ะสาวดอยค้นไก่หวานคะ่ะซองสาวดอยคือเก่าคะ่ะช่วงพัศแสบคือเก่าคะ่ะเมื่อหนี้ได้อย่างกินแน่วติขอนๆๆๆนะะอ,อ,อจจนุญาตหมุนติลลิอลิวติล่ิลมิลลิลนิงงิลลิลลิลลิลนิลาิลลิลลิลลิลเวลาเจอช่อนหนูเปิลลิาลิลลิเล็นลิลก็จะิห็ิแบบเสียงดังทุกคนปิเสียงไว้ทลลิลลิลลิคคิลลิอนี้หนูได้ได้ใส่คะ่ะหนูไป ตุนอาหารมากเป็นั้งที่สามแล้วซึ่งยีงผมไปใส่มาใส่อยู่คือยูบานเนี่ยกินหลายก่อนที้าไปเห็นงานทุกเขายูบานเขาอยยังเห็นตื่นแล้วก็กินกินแล้วก็กินตื่นแล้วก็กินกินแล้วก็นอนค่ะแล้วก็เล่นีอย่างว่าแม่บางท่ก็สับโน่นนี่ไงค่ะเมื่อนี้ได้ใส่ใส่เนื้อแล้วค่ะเอ้ยใส่เออใส่เนื้อถือแล้ว้างก้อนได้ใส่หมูมากค่ะหนูวเอาไปมาร์ซอสมาร์ซอสแล้วก็ใส่รสดีค่ะแล้วก็อ่า เนี่ยขมๆกรอบๆตอนนีไม่ตํามาหงุงอันนี้เป็นตำแนวนะคะหมากบาะ่ะผักขาลวกผักไปน้ำน่อยลวกลอยบบ่าหว เนื้อแม่อาจจะแห้งไงเจ้ามันยางเอาไว้ค่ะงเงี้ยวครับมีเนื้อเขาใส่ค่ะมีเขาเหนียวห,วห,วหอนหวานใส่ขมขมค่ะอันนี้บะหมี่ข้าขปุ้นนะน,นี่เส้นเอ่อเส้นแก้วเนี่ยหมดที่เซนแก้วือตามใส่หมูย่อค่ะซิมแล้วเสียบยังค่ะ โอ้ยมันยาวเกินไปเมน,นี้บรได้ใส่ข้าวปุ่นใส่เส้น,นเันียาโอ้ยยาวยาวยาวมันก็จะมีรสชาติกุบๆ,ๆอบหยิบคยิบข้าบอื้ม ทุกทบานหลายเลยสิเป็นบ้าเมื่อี้อากาศดีค่ะเมื่อนี้อนไอ้ตื้อเราไปปิ่งอันน,นั้นข้างนอกไม่้ว่าได้โอกาสไปปิ่งนั่นข้างนอก มันหอมไม่หอะนังไม่กนว่าจิอาบน้ำให้ลูกค่ะ เทดอย่างเงี้ยบู้เทดไปให้มากคำแหละไม่ได้อาบสัมละเมือเนี่ยเมื่ออื่นเมื่ออื่นฟุน้งกว่าที่ตกคมอมรำอะมัน อย่าตะมูใ้ลือนน้อแซงหน้ามูลเลยโควิดนูไปเลยออกไปไเลยเนี่ย น่ายังหวานอยู่เนี่ยลององยังแบงไปซื้อกัเนื้อกินเนื้เขามากคลอบกลับ 嗯。Mm hmm. คิ่มอหยาบเล็กน้อยุ้ท่ากินเมไ่อใดกค่ะคำเตือนผุ้ทํานมีแค่ห้ามกินโอรยอ๋อ what happened mình chạm bàn nhỉ đang tìm tô đã ít từ mình trăm mình trăm lên anh nhưng say ra 请假，请假。 หนูอะเสียบย่ำอยู่ซื้อมาถุงนึงย่ำเส้นแก้วแซ่อ่ะแซวเด้อมันอ้วนๆขึ้นยังไงกับผู้หลวมเห็นหน้าตาเจ้าของซื้อว่ามันสิอ้วนขึ้น 음, mm. Sookie, right there. Yeah.

มือหนีสุกี้มาบนเพราะว่ามีข้อเหนียวนะมากเลยโอเคหัวนอนซีดาวเส็จแซวค่ะย่ำใส่ตำเซนแก้วเนี่ยแซวบมนจะกุบกิบกุบกิบ 跟上。<noise> <noise> Mình nhìn bọc khuôn cả nhà bất hmm. Xe tao anh ừ Vì mới là khói chôm một tiếng Nằm đến khác là... Nằm nhằm đến mò ไปลางก่อนปตอนเขาก็พันย่อให้ลูกพันย่อเนี่ยจิบนั่งนอนเผาถามแม่กินอีมหมูย่อเนี่ยมันจะหลั่งให้ค่ะไปดอก รือว่าหนูเคยกิดเลี้ยงเจ้วหนูแุเดชออกมาล่งเพื่อไงวะจริงเพราะว่าไม่อะไม่มาทำงานเพราะมาเปิดฟังพอหายที่ปุ๊บอ้าวเสียงหายกับบ,บุด้แล้วบอได้ออกมาล่งค่ะโอเคค่ะมื้อน,นี้สาวดอนสีล่าไปแล้วผู้ใดที่รอนะคะผลิตภัณฑ์ความงามรออีกนิดนึงนะหนูอะสีสวนกระแสแต่ว่า นอนนอนนลูกนูกอยู่ข้างนอกแม่แรงไปแรงมากค่ะ,อะตอนนี้ยื่นออยอดไปลราสําหรับอาหารผิวค่ะกินแล้วผิวจะเนียนใสค่ะแต่ว่าส่วนผลิตภัณฑ์ขี้มาอะ่ะยื่นแป๊บเดียวกับพานแล้วค่ะแต่ตอนนี้รอผลิตภัณฑ์ผิวก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาตอนน่อในสกินแค่เส้น่มค่ะน่าจะประมาปลายเดือนเมษาน่าจะได้ใช้กันนะคะ มื่อน,นี้สาวดอดเล่าแล้วค่ะเจอกันคลิปหนะ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย